สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chinjuta Moolwiangchai วันนี้จะมาอธิบายหัวข้อเรื่อง การเมืองไทยส่งผลต่อความไว้ใจในการลงทุนของชาวต่างชาติอย่างไรบ้าง การเมืองไทยในประเทศไทยนะคะ มีผลกระทบอย่างมากต่อความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในการลงทุนของชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดการตัดสินใจในการลงทุนในประเทศนั้นๆ ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลกระทบทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ทั้งในแง่ของความเสี่ยงและโอกาสในการลงทุน หนึ่ง ความไม่แน่นอนทางการเมือง การเมืองที่ไม่แน่นอนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกไม่มั่นใจในการลงทุนเมื่อรัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้ง หรือเกิดความขัดแย้งภายในประเทศ นักลงทุนจะมองว่าเป็นความเสี่ยงในการลงทุนเพิ่มขึ้น เนื่องจากการขาดเสถียรภาพทางการเมืองอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายที่ไม่คาดคิด การเลื่อนโครงการสำคัญต่างๆ และการหยุดชะงักของการดำเนินงานทางเศรษฐกิจ สอง นโยบายเศรษฐกิจและการลงทุน นโยบายทางเศรษฐกิจที่มีความผันผวนหรือไม่แน่นอน เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน ชาวต่างชาติคาดหวังว่านโยบายการลงทุนควรมีความชัดเจน โปร่งใส และสนับสนุนทางการลงทุน หากรัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจนและส่งเสริมการลงทุน นักลงทุนก็น่าจะมีความมั่นใจในมากขึ้น แต่หากมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายบ่อยครั้ง เช่น การเปลี่ยนอัตราภาษีหรือกฎระเบียบเกี่ยวกับข้อลงทุน นักลงทุนอาจมองว่าเป็นความเสี่ยงเพิ่มเติม สาม การปกครองและกฎหมาย ระบบปกครองและกฎหมายที่เข้มแข็งและโปร่งใสเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนต่างชาติ การมีระเบียบกฎหมายที่ชัดเจน มีความเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ รวมถึงการที่รัฐบาลสามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจของประเทศ สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สถานการณ์บ้านเมืองภายในประเทศที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีส่งผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนชาวต่างชาติ หากประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงกับประเทศอื่น ๆ โดยเฉพาะประเทศที่เป็นแหล่งทุนหรือตลาดการค้าสำคัญ นักลงทุนต่างชาติจะรู้สึกมั่นใจในการลงทุนมากขึ้น ในทางตรงกันข้าม หากมีความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศ หรือหากมีความตึงเครียดในความสัมพันธ์ประเทศคู่ค้า ก็อาจทำให้นักลงทุนลังเลที่จะเข้ามาลงทุน ห้า การประท้วงและชุมนุม การประท้วงทางการเมืองที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรง อาจส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมในการลงทุนในประเทศ ชาวต่างชาติอาจมองว่าประเทศที่มีการชุมนุมประท้วงบ่อยครั้งมีความเสี่ยงสูง เนื่องอาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของทรัพย์สินและบุคลากร รวมถึงความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจที่อาจถูกขัดขวางจากเหตุการณ์เหล่านี้ หก ความสามารถในการจัดการวิกฤต ความสามารถของรัฐบาลในการจัดการวิกฤตทางการเมืองหรือวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในประเทศ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนชาวต่างชาติให้ความสำคัญ หากรัฐบาลสามารถรับมือกับวิกฤตและนำพาประเทศออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักลงทุนก็จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้น แต่หากรัฐบาลขาดความสามารถในการจัดการวิกฤตหรือมีการตอบสนองที่ช้าและไม่มีประสิทธิภาพ ก็อาจทำให้นักลงทุนลังเลที่จะเข้ามาลงทุน เจ็ด ความมั่นคงและความปลอดภัย ความมั่นคงและความปลอดภัยในประเทศเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งประการที่มีผลต่อการตัดสินใจลงทุนของชาวต่างชาติ หากประเทศมีความเสี่ยงต่อการก่อการร้ายหรือเหตุการณ์ความรุนแรง นักลงทุนอาจมองว่าการลงทุนในประเทศนั้นเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูง และอาจเลือกที่จะไปลงทุนในประเทศอื่นที่มีความปลอดภัยมากกว่า แปด ผลกระทบทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ สถานการณ์บ้านเมืองในประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระดับโลก เช่น การเข้าร่วมในข้อตกลงทางการค้า หรือการมีบทบาทสำคัญในองค์กรระหว่างประเทศ ก็อาจมีผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน หากรัฐบาลสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในเวทีระหว่างประเทศ และมีบทบาทในการส่งเสริมการค้า และการลงทุนระดับโลก ก็จะช่วยให้ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุน เก้า ความโปร่งใสและการทุจริต การทุจริตระดับสูงและขาดความโปร่งใสในการดำเนินนโยบายของรัฐบาล เป็นปัจจัยที่ลดความเชื่อมั่นของนักลงทุนชาวต่างชาติ การมีนักลงทุนรู้สึกว่าต้องเผชิญกับระบบการเมืองที่ขาดความโปร่งใส หรือมีการทุจริตเป็นเรื่องที่ปกติ จะทำให้พวกเขาลังเลในการลงทุนในประเทศนั้นๆ เนื่องจากมองว่าเป็นความเสี่ยงที่ไม่สามารถควบคุมได้ สรุปแล้วนะคะ การเมืองในประเทศไทยส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนของชาวต่างชาติในหลายมิติ ทั้งในแง่ของเสถียรภาพ ความโปร่งใส และความสามารถในการจัดการวิกฤตทางการเมืองที่มั่นคง และนโยบายที่ชัดเจน เป็นสิ่งที่นักลงทุนชาวต่างชาติมองหาในการตัดสินใจลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่ง หากประเทศไทยสามารถสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องเหล่านี้ได้ ก็จะช่วยดึงดูดการลงทุนจากชาวต่างชาติได้มากยิ่งขึ้น หัวข้อที่มานำเสนอในวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ